ทิพย์นะครับต่อยอดอีก 2,220 บาทนะครับสาธุ
สา ธุ
สาธุสาธุอนุโมทามิ นะ คุณลักษณ์นะครับคุณลักษณ์ต่อยอดอีก500 บาทเจ๊แดงนะครับต่อยอดอีก500 บาท คุณราตรีชัยเสนานะครับต่อยอดอีก200 บาทช่องป้าไทยบ้านชาแนลนะครับต่อยอดอีก300 บาทเป็น 1,500 บาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
คุณธัญรัตน์หอมหวนนะครับต่อยอดมาอีก200 บาท
สาธุสาธุนะครับคุณธัญลักษณ์หอมหวนนะครับ
ธัญรัตน์ครับ
ธัญรัตน์ หอมหวน
ต่อ
นะ คุณป้ากุหลาบต่อยอดอีก100 บาทนะครับสาธุสาธุ ป้าศรีวรลักษณ์นะครับต่อยอดอีก300 บาทสาธุสาธุ แม่ชไหนเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีนะครับต่อยอดอีก300 บาทนะครับสาธุสาธุ พี่ดา659นะครับต่อยอดอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ
มาหนูไปให้ดูดิ
คุณเหมยทองแท้นะครับต่อยอดอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ
คุณซ่อนกลิ่นบุญโต
คุณซ่อนกลิ่นบุญโตนะครับต่อยอดอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ
สาธุค่ะค่ะขอบคุณค่ะ คุณมาลีบอกขอบคุณมากที่เป็นสะพานบุญให้จ้ะจ้าได้เลยค่ะยินดี
สาธุครับเชิญเลยครับ
เลขบัญชีไปแล้ว
เจ้ยจำปาดงนะครับต่อยอดอีก200 บาทแม่ดาแฟมิลี่ต่อยอดอีก100 บาทนะครับสาธุสาธุ ครับผม
คุณสมพิษกาลจิต
คุณสมพิษกาลจิตนะครับต่อยอดวัดน้ำอูนอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
นะทีมช่างเสร็จหรือยังโอ้เสร็จพอดีเลยท่านนายอำเภอกลับแล้ว วันนี้ถ่ายรูปร่วมเลย
คุณวารีชูแก้วนะคะ100
นะ
บาท
หมดยังป้าแตนไปไหนเนาะป้าแตน
ไปน้ำเงินข้างบนแล้ว
ขอน้ำเงิน บนอ๋อบนศาลาครับ มีใครจะต่อยอดอีกไหมครับ นะ
เจมเวฟสวัสดีค่ะจิราพรสวัสดีค่ะ
สายบุญที่อยู่ใน วัดน้ำอูนนะครับสามารถเดินมาที่นะครับลุงพลกับพี่นวัดได้นะครับถ้าจะต่อยอดนะครับ
คุณจิราพรสวัสดีค่ะ
คุณจำปี ที่พงสนิทนะครับต่อยอดอีก100 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณแม่เลยครับ คุณแม่บัวลอยขันคำนะครับต่อยอดอีก100 บาทสาธุสาธุ นายวีรวัฒน์นะครับต่อยอดอีก50 บาทสาธุสาธุสาธุ
คุณอนงกาลพงศ์
คุณอนงกาลพงศ์นะครับต่อยอดอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ นะวันนี้เรามาลุ้นนะครับว่าเราจะได้ เท่ากับวัดชัยมงคลหรือเปล่านะครับนะถ้าได้นี่ปาฏิหาริย์เลยนะพี่นะ
1,100,000
นั่งต่อยอดต่อยอดต่อยอดไปนะ 1,050,568 เมื่อวานครับ
วันนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วลุง ลุงไม่ต้องรีบใช่ไหม
ไม่รีบครับไม่รีบ
วันนี้ลุงไม่รีบนะคะต่อยอดสบายๆนะ FC
ครับผม
คุณตุ๊กตา นะครับร่วมต่อยอดมา
เมื่อกี้ก็ต่ออีกแล้วใช่ไหม
คุณตุ๊กตาต่อแล้วเหรอครับ
เมื่อกี้ตุ๊กตาแฟมิลี่มาแล้ว
แฟมิลี่ 1,000
ไม่ใช่
ไม่
อ๋อ
ตาอันนั้น
คุณตุ๊กตาอีกท่านหนึ่งนะครับชื่อเหมือนกันเนาะต่อยอดอีก300 บาทนะครับสาธุสาธุ
คุณตุ๊กตา ชื่ออะไรนะชื่อกฤษดา
อ๋อคุณตุ๊กตา
ชำนิเขตการ
คุณกฤษดานะครับชำนิเขตการนะครับนะขออนุโมทนาสาธุนะครับ
FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะต่อไปเรื่อยๆค่ะ
นะ
เดี๋ยวจดรายชื่ออยู่นะคะแป๊บนึง
พี่แอน น้ำส้มเป็นหมันไหมพี่แอน น้ำส้มมันจะเป็นหมันนะ จิ้มมาให้พี่นวัดกับลุงหน่อยสักคนละแก้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับให้คุณแม่ด้วยแม่ป้อมให้เลยครับให้ครับ ทานเลยครับขอบคุณครับ
คุณพรดีด้วยอำพันธ์
คุณภรดีด้วยอำพันธ์นะครับต่อยอดอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ
มาเด้อนะคะสายบุญหลั่งไหลกันเข้ามานะคะ ต่อยอดนะคะ
คุณเรวดีนะครับต่อยอดอีก 1,000 บาทสาธุสาธุ
ชาวล้านนาก็โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ สนุกสนานแบบ ไปที่ไหนก็เนาะ มีแต่บุญมีแต่บุญนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ได้เห็นวิวธรรมชาติแบบสวยงามด้วยนะคะ คงจะเป็นรอบที่3แล้วนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะคุณไรนะคะเข้ามาให้กำลังใจค่ะ ขบวนกลองยาวนะคะน้องๆก็นะคะ มองวิวสวยงามด้วยนะคะ โอ้เป็นบุญนะคะ เหมือนกับชาวประเพณีชาวภูไทยของเราเนาะ ก็จะมีขบวน ทั้งตีฆ้องทั้งตีกลองยาวนะคะ ทั้งตีกลองเนาะประจำนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ วิวทางนู้น มองภาพแล้วโอ้สูงมากนะคะ แล้วก็สวยนะคะ ครบ3รอบแล้วนะคะแล้วเราก็จะเข้าวัดกันเนาะ
โมเมนต์ของปอยดานคุณแน่ไปเลย
นะครับจะมีนะครับการโปรยทานนะครับนะครับเป็นประเพณีบุญใหญ่บุญโตนะครับ